สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ W204 นะฮะ จัดชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST แต่คันนี้ทำแค่ชุดท้ายนะครับ เสียงอาจจะไม่ดังมาก เดี๋ยวดูชิ้นงานดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะ เลือกปลายเป็น forged carbon นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะว่ากันชนจะสีรถไม่เหมือนกันพอดี เดี๋ยวเขาจะไปทำสีใหม่ฮะ พอดีใส่กันชนซิ่งนะครับ ปลายเป็น forged carbon เหมือนพวก Lamborghini Huracan นะครับ Akrapovic หม้อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ งานดัด ก็รับกับกันชนนะครับ เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงนะครับ กับตาเร่งว่าเป็นยังไงนะครับ แต่คันนี้ไม่ดังมากนะครับ บอกไว้ก่อน โห ดึงเลยอะ อัตราเร่งประมาณนี้นะครับ พอดีขออภัยบอกเครื่องยนต์ผิดนิดหน่อย คันนี้เป็นดีเซลนะครับ เสียงก็เลยอาจจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ดังกว่าเดิมมากนะฮะแต่อัตราเร่งรับประกันไหลลื่นกว่าเดิมครับ เพราะว่าท่อชุดนี้ โฟยเสียได้ดีกว่าเดิม แต่ถ้าคันนี้มีdownpipe นะฮะที่มี Sport Cat ของเราเมื่อไหร่เสียงดังเป็นซุปเปอร์คาร์เลยครับ ก็อัตราเร่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสียงนุ่มๆประมาณนี้นะครับ W204 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สนใจมาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST สูตรลับหญิงทองหล่อนะครับ มาที่อาร์ทอซิงได้เลย ขอบคุณนะครับ